สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงในหัวข้อนะคะ ในสายตาของเขาคนนั้นเนี่ยคุณเป็นอย่างไรนะคะ เราก็จะเข้าหัวข้อกันเลยเนาะ คุณในสายตาเขาเป็นอย่างไรนะคะ นึกถึงหน้าคนคนนั้นให้ชัดเจนนะคะ โอ้ The Lover นะคะ Ten of Cups Ten of Swords โอเค Knight of Wands นะคะ อัศวิน ถือไม้ แล้วก็ The Moon ถามว่าในสายตาของเขาคนนั้นนะคะ คุณเป็นอย่างไรนะคะ ถามว่าเขาเนี่ยสนใจคุณไหมสนใจนะคะ เพราะว่าไพ่ The Lover นะคะแล้วก็10ถ้วยขึ้นมาเนาะสนใจแน่นอน แล้วก็มีอัศวินถือไม้นะคะ สนใจแน่นอนเนาะแล้วก็เขามองว่าตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ เหมือนไม่ได้เลือกเขาเต็มที่อะค่ะ มันมี เส้นบางๆกั้นอยู่เนาะระหว่างความรักกับการงาน เขามองว่าคุณอะยัง ไม่ได้เลือกเขาสักเท่าไหร่ อาจจะเลือกงานด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขได้ แต่ก็เป็นคน ที่ทำให้เขาเจ็บปวดได้เช่นเดียวกันนะคะ ถามว่าณตอนนี้นะเขามีทั้งความรู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็มี อารมณ์ที่เศร้า ลึกๆข้างในจิตใจของเขานะคะ อาจจะเศร้าในเรื่องของเขาได้รับรู้ความจริงบางอย่าง ที่คุณแสดงออก หรือได้เห็น การแสดงออกของคุณบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาเจ็บปวดใจอ่ะ เขารู้สึก มันมีความรู้สึกแบบ เศร้า เหงาก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันเนาะหรือว่า อาจจะเป็นช่วงที่ดูๆกันอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็มองว่าคุณน่ะ สามารถเติมเต็มความสุขให้เขาได้ แต่ก็อีกเช่นเดียวกันค่ะว่า คุณก็เป็นคนที่ทำให้เขาเจ็บปวดได้มากเช่นกัน นั่นหมายความว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมีค่อนข้างมากแล้วก็ รักคุณค่อนข้างมากเนาะ ถ้าในกรณีที่กำลังดูๆกันอยู่นะคะ เขาก็สนใจในตัวคุณมากถึงขั้นหลงใหลเนาะอาจจะมีสถานะหรือไม่มีก็ตามนะคะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็คือ เขาก็คิดจริงจังกับคุณไปแล้วนะคะ แต่มันมีบางอย่างเนี่ยที่อาจจะทำให้คุณกับเขาอาจจะ ยังไม่ได้เข้าใจกันมากพอ แม่หมอฮิปเลยมองว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้สื่อสารกันสักเท่าไหร่ นะคะ แล้วเราก็มาดูอีกว่าในสายตาเขาเนาะเขามองคุณเป็นยังไงอีก เรามาดูกันนะคะว่าในสายตาของเขาเนี่ยคุณเป็นอย่างไรอีกนะคะ โรสแมรี่นะคะ เป็นอย่างไรคุณในสายตาเขา ถามว่าคุณเนี่ยในสายตาเขาเป็นอย่างไรนะคะ เขามองว่าคุณอะเป็นคนที่ สามารถเยียวยาเขาได้นะคะ ในความรู้สึกของเขาอะค่ะ การที่คุณแสดงออก ความเป็นตัวตนของคุณ ความอบอุ่นของคุณ ความ เป็นตัวตนของคุณนะคะทำให้เขารู้สึกว่า คุณสามารถเยียวยาเขาได้ คุณอาจจะทำให้เขามีความสุขนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่า คุณกับเขาอะเคยเจอกันมาก่อน เคยเจอในที่นี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่ในปัจจุบันเนาะ มันมีในเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาแล้ว อาจจะเป็นในเรื่องของอดีตชาติก็ได้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยเนาะ เขาจดจำคุณได้อะค่ะ ในความรู้สึกลึกๆของเขานะคะ เขารู้สึกจดจำคุณได้แล้วเขารู้สึกว่ามันมีความรู้สึกบางอย่างอะ ที่มันจุดประกายคุณกับเขาให้เชื่อมโยงกัน มันมีความรู้สึกแบบนั้น แล้วก็ เขามองว่า คุณ สามารถทำให้เขาอะ ลืมความรู้สึกไม่ดีในอดีตได้ เขารู้สึกปล่อยวางกับความเสียใจเก่าๆได้ นะคะ แล้ว เขามองว่าคุณน่ะมีความเชื่อมั่นในตนเอง และมีความเชื่อ ที่เหมือนกันกับเขา มันมีความเชื่อที่ บอกไม่ถูกอะค่ะว่ามันเป็นอย่างไรเนาะ แต่มันมีความเชื่อนั้น เชื่อมโยงคุณสองคนไว้ด้วยกัน ถ้า คุณ ลองแบบ หรือในที่นี้นะอาจจะหมายถึงว่าคุณกับเขามีความเชื่อ แบบเดียวกัน มีแนวคิด การใช้ชีวิต ทัศนคติที่ไปในแนวทางเดียวกันก็ได้ นะคะ ส่วน เขามองว่า ตัวคุณนะคะ มักจะชอบควบคุมเขา เนาะ <laughs> เป็นหมอคลิปก็ ขออ่านตามไพ่นะคะว่าคุณนะชอบควบคุมเขา ชอบควบคุมให้เขาเนี่ยเป็นไปตามที่คุณต้องการ เพราะบางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ enjoy เท่าไหร่นะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้พูดให้คุณฟังเท่านั้นเองนะคะ ก็ ส่วนนี้เนี่ยถ้า แม่หมอฮิมมองว่าควรจะคนละครึ่งทางเนาะ อะไรที่แบบ พูดคุยกันได้ ก็พูดคุยกันดีกว่ามากกว่าการควบคุมนะคะ ถ้ามองในมุมมองของแม่หมอฮิมเนาะ อันนี้ก็คือแม่หมอฮิมก็ไม่ได้ชอบให้ใครควบคุมเนาะ เพราะว่าค่อนข้างมีอิสระเป็นของตัวเองนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบ เอ้ย เราจะต้องอยู่นอกกรอบอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ แต่หมายถึงว่า ถ้าเรารู้สึกอะไรเราจะปล่อยให้เรารู้สึก แล้วก็ถ้า คือจะบอกยังไงดี ถ้ามองในมุมมองแบบเขาเรียกนะคะ แลกเปลี่ยนทัศนคติเนาะ แม่หมอฮีก็มองว่าการที่จะทำให้เราเนี่ย ทำตามโดยสมัครใจอ่ะมันดีกว่า มากกว่าการที่จะแบบ มาควบคุมว่า จะให้เราเป็นอย่างนั้นจะให้เราเป็นอย่างนี้อะค่ะ แม่หมอฮิมมองว่า ถ้าทำให้เรารู้สึกว่าเรา ต้องการที่จะทำเองโดยสมัครใจอ่ะ มันจะแบบ มันดีกว่าไหมมันจะมีความแบบสบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายอะค่ะแม่หมอฮิมมองแบบนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงนะคะ ก็เนี่ยแหละคือคุณชอบควบคุมเขาเนาะบางทีเขาไม่ได้ชอบให้แบบใครควบคุมเท่าไหร่อะค่ะ นะคะแล้วก็ เขาอะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรคะมองในความเป็นจริงเนาะ และเขาก็รู้สึกว่า คุณอะ ชอบแบบ ลองเชิงเขา ชอบแบบ ชอบพิสูจน์ความจริงอะไรบางอย่างที่เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คุณจะพิสูจน์ไปทำไมอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขามีความแบบ question mark อยู่เนาะ เขามีความสงสัยอยู่นะคะแล้วเขาก็มองว่า ตัวคุณน่ะ แบบ มีความรู้สึกสงสัยในตัวเขาแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย คุณจะ มาลอง ในความเชื่อฉันหรอหรือแบบ ลองภูมิเขาหรออะไรประมาณนี้ค่ะคุณเป็นคนชอบแบบพิสูจน์หาความจริงหรือแบบ ชอบที่จะ หาเหตุผลในสิ่งที่เขาเป็นก็ได้นะคะ เหมือนกับคล้ายๆแบบโจทย์คณิตศาสตร์ที่ คุณต้องการหาคำตอบประมาณนี้ค่ะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็มองว่าแบบเฮ้ยคุณแบบว่า สงสัยอะไรในตัวฉันถึงจะต้องพิสูจน์ขนาดนั้นนะคะ เนาะ <laughs> มันก็เป็นคำจำกัดความประมาณนี้นะคะ ส่วนใบสุดท้ายเนี่ย เขามองว่า ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ สามารถปกป้องเขาได้ มันมีความรู้สึกแบบนั้นน่ะ อาจจะด้วยว่าหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในวันที่แรง อย่างเช่น เกิดวันอังคาร เกิดวัน เสาร์ เกิดวันอาทิตย์ นะคะ เกิดวันที่หรือเป็นวันพุธกลางคืนก็ได้พุธราหูเนาะ จะเป็นวันที่ค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็ ตัวคุณน่ะ มีพลังงานของผู้ปกป้องสูงมาก หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบเขาเรียกนะคะ ชอบปกป้อง ผู้ที่อ่อนแอกว่า แล้วเขาก็รู้สึก เวลาใกล้คุณนะคะ เขารู้สึกเขารับรู้ถึงพลังงานนั้น แล้วเขารู้สึกดีทุกครั้งนะคะ ที่ คุณน่ะ อยู่ใกล้ๆเขาแล้วก็เป็นคนแบบนี้ เขารู้สึกอบอุ่นนะคะ อบอุ่นในความ แบบ ในการปกป้องของคุณ เขาอยากเป็นคนที่ถูกคุณปกป้องอะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เขามองว่าคุณอะ ยอมรับ ในตัวตนของเขาได้ คนคนนี้ก็ <laughs> มีความขัดแย้งค่อนข้างมากนะคะ คือตั้งแต่แรกแล้วเนาะเรื่องไพ่ทาโร่นะคะว่าเขาค่อนข้างขัดแย้งในความรู้สึกอะ ในบางความรู้สึกอะเขาก็รู้สึกว่าคุณยอมรับในตัวตนของเขา แต่ในบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องความเชื่อเนาะที่บางทีคุณไม่เคยพบไม่เคยเจออะ ก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องสงสัยนะคะที่ต้องสงสัยเนาะต้องบอกอย่างนี้ แต่ เขาก็รู้สึกว่าคุณก็ยอมรับในตัวตนเขาได้ ถ้าคุณ ได้รู้เห็นและผลหรือที่มาที่ไป หรือได้พิสูจน์ว่า สิ่งเนี้ยคือมีเหตุและผลเชื่อถือได้อะไรประมาณนี้ค่ะเนาะซึ่งเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะก็ยอมรับในตัวตนเขานั่นแหละ แต่แค่ว่าแบบต้องการคำตอบอะไรประมาณนี้อะค่ะเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วน เราก็จะมาส่อง กันนะคะว่าแล้วสุดท้ายเนี่ย ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ย จะเป็นในทิศทางไหนแนวทางไหน นะคะ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ เราจะมาดูว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ความรักของคนทั้งคู่เนาะ โอเค สองใบ จะเป็น นี่นะคะ สองใบนี้เนาะ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ โอเค สองใบนี้นะคะ อันนี้มองเห็นไหมเอ่ย แสงมันอาจจะสะท้อนนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วย โอเค เห็นชัดนะคะ ใบแรกเนาะ อันนี้นะคะ surrender นะคะ ก็คือ การยอมจำนนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าแปลตามไพ่เลยเนี่ย ก็คือ บางครั้งนะคะ เราเนี่ย จะต้องยอมจำนนต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่ผ่านมาแล้ว ก่อนที่จะมีสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ ให้ปล่อยวาง และ ทุกอย่าง ของเราเนี่ย จะประสบความสำเร็จ นั่นหมายความว่าก็คือสิ่งใดแล้วนะคะ ที่มันผ่านมาเนาะ ไม่ว่าจะเหตุการณ์ที่ทำให้ เสียใจ ทำให้เศร้า ทำให้นอยนะคะ เราต้องเคลียร์ความรู้สึกนั้น ออกไปก่อนเนาะ อาจจะเป็นกับเขาในปัจจุบันก็ได้ กับคนในใจของคุณปัจจุบันก็ได้ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตกับคนก่อนๆก็ได้นะคะ จะต้องเคลียร์ความรู้สึกนั้น มันเป็นการที่เราต้องยอมศิโรราบต่อ อดีตที่มันผ่านมา เพื่อที่จะเปิดรับคนคนนี้ได้อย่างแท้จริง นะคะ คุณจะต้องถามใจตัวเองว่า คนคนนี้ เป็นคนที่คุณเนี่ย จะเดินต่อด้วยไหม ถึงคนคนนี้อาจจะ ยังไม่ใช่คนที่คุณจะเดินต่อด้วย แต่การที่เราจะต้องเคลียร์พลังงานเก่าๆทิ้งเนี่ย ก็เป็นการดีต่อตัวคุณที่จะทำให้คุณเนี่ยเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาได้ง่ายมากขึ้น เราจะไม่เอา ประสบการณ์ที่ ไม่ดีจากคนเก่าๆมาตัดสินคนที่จะเข้ามาใหม่ นั่นเป็นเหมือนกับเราเนี่ยสร้างกำแพงให้ใจเราเองนะคะ แล้วมันจะทำให้เรานะคิดลบต่อคนที่เข้ามาได้นะคะ มันจะไม่ ไม่ทำให้คุณอะเปิดใจอย่างแท้จริงนะคะ มันจะมีความรู้สึกแบบ เอ๊ะ จะเป็นแบบนั้นไหม จะเป็นแบบนี้ไหม มันทำให้ อย่างแบบไพ่ใบต่อมาค่ะ จะทำให้ความเชื่อมั่น ในคน ที่คุณกำลังแบบรู้สึกดีด้วยกำลังสนใจเนี่ย มันทำให้ความเชื่อมั่นตรงนั้น ในตัวเขาลดลง หรือในความเชื่อมั่นในตัวเองของคุณลดลงก็ได้นะคะ ส่วนไพ่ใบนี้เนาะ trust นะคะ ก็คือความเชื่อมั่นเนาะ ความ เชื่อมั่น เชื่อใจไว้วางใจนะคะ ถ้าเกิดแปลตามไพ่เลยเนี่ยก็คือ การเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดจากการยอมรับ เมื่อคุณยอมรับในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ทุกอย่างเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ นั่นหมายความว่าสิ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนะคะ มักจะเกิดจากการยอมรับ ในสิ่งที่เป็นปัจจุบัน แล้วมันจะเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนทันทีอะค่ะเนาะก็ให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ความรักครั้งนี้ คุณตัดสินใจแล้วแหละว่าจะไปต่อ ให้คุณลองเชื่อมั่นอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเพราะแม่หมอฮิป เชื่อว่า อะไรที่มันเข้ามาในชีวิตอะค่ะ มันมักจะมีเหตุและผลเสมอ ถึงแม้มันจะเป็น เหตุการณ์ที่ร้ายๆรู้สึก ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่สอนเราเช่นกันนะคะ เพื่อให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็อยู่กับมันได้วิธีหาวิธีการแก้ไขปัญหาได้นะคะแม่หมอฮิปจะมองแบบนี้เสมอเนาะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรอะค่ะที่เข้ามาแล้วมันไม่ได้ประโยชน์กับเรา นะคะ ถึงต่อให้มันจะเป็นเรื่องแบบไม่ดีอะคนเขาอาจจะแบบเอ้ยฉันไม่ได้อยากเจอเรื่องไม่ดี แต่มันก็เป็นเหมือนแบบ ทำให้เราได้เรียนรู้แล้ว ตั้งรับรับมือกับมันได้นะคะ นี่ก็คือ ตัวตนของคุณนะคะ ในสายตาของเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามา รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็หากใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักแชทส่วนตัวมาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่หมอฮิปจะแจ้งรายละเอียดก่อนที่คุณจะตัดสินใจดูก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ